สวัสดีครับ ผมป๊อปจากร้าน OBD SHOP นะครับ วันนี้ได้รับเกียรติจากลูกค้านะครับ ขับรถ MG นะครับ ZS นะครับ เข้ามาติดตั้ง Smart Gauge OBD รุ่น TS9 กับร้าน OBD SHOP ของเรานะครับ ลูกค้าเลือกเป็นรุ่นนะครับ OBD รุ่น TS9 Navigator ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เลย สวยๆเลยนะครับ ในรถ MG นะครับ ZS นะครับ ตัวนี้นะครับก็ปลั๊ก OBD ของรถ MG ZS จะอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เลย ตรงใกล้ๆที่ดึง ฝากระโปรงหน้า ตรงนี้นี่เลยนะครับนี่ แค่เสียบปลั๊กนะครับ เข้าที่พอร์ต OBD ของรถก็ใช้งานได้ทันทีนะครับ เก็บสายขึ้นด้านบนหาเกจได้เลยนะครับ ก็มาดูกันครับว่าทำอะไรได้บ้างนะครับ สำหรับ OBD TS9 สำหรับ MG ZS นะครับ สามารถกดปุ่มด้านบนนะครับ เพื่อเปลี่ยนหน้าจอต่างๆได้นะครับ นี่ตามนี้ได้เลยนะครับนี่นะครับ ดูค่าต่างๆได้ครบนะครับ มีหน้ารวมให้นะครับ บอกความเร็ววัดรอบเครื่องยนต์อุณหภูมิหม้อน้ำนะครับ อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ แรงดันแบตเตอรี่ระยะเวลาที่ขับรถระยะทางเวลา อุณหภูมิน้ำมันเครื่องนะครับ ระดับความสูงต่ำน้ำทะเลนะครับ ดวงของ GPS ที่เรารับสัญญาณอยู่นะครับ และอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงกิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ตัวนี้นะครับเมนูการใช้งานนะครับยังเป็นภาษาไทยนะครับ ทำให้เราใช้งานง่ายนะครับ สามารถที่จะเข้าไป ตั้งค่าเตือนต่างๆ ได้นะครับที่เช่นตั้งเตือนความเร็วเตือนอุณหภูมิน้ำเตือนแรงดันแบตเตอรี่ นะครับ เตือนวัดรอบเครื่องยนต์นะครับ นอกจากนั้นนะครับยังสามารถที่จะสแกนโค้ด และลบโค้ดรูปไฟเครื่องโชว์ได้โดยเราเลื่อนมาที่วินิจฉัย OBD ตัวนี้นะครับ แล้วกดเข้าไปจะมีคำว่าสแกนล้างค่าแล้วก็ลบโค้ดแบบ auto ได้ด้วยนะครับ OBD TS9 ตัวนี้นะครับรับประกันการใช้งานให้ 3 ปีเต็มนะครับ ติดตั้งในรถ MG คันนี้นะครับ ZS นะครับ ขอบคุณคุณลูกค้ามากนะครับ ที่ให้ความไว้วางใจนะครับ ขับรถมาที่หน้าร้าน OBD SHOP ของเราเพื่อติดตั้ง Smart Gauge OBD รุ่น TS9 ตัวนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณลูกค้านะครับ ท่านใดสนใจนะครับ อยากสั่งซื้อหรือมาติดตั้งที่หน้าร้านนะครับ มีบริการติดตั้งให้ฟรีนะครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เลข 0899695708 นะครับ วันนี้ผมป๊อป OBD SHOP ขอจบรีวิว OBD2 รุ่น TS9 นะครับสำหรับรถ MG ZS คันนี้ไว้แค่นี้นะครับ ท่านใดสนใจทักมาได้นะครับ สวัสดีครับ